สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกแล้วครับ มื้อนี้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งครับผม เพราะว่าหยัง งวดว่างหั้นก็มีคนถูกหวยนะครับเนาะ หลายคนครับ บ่าวหน่องก็แสดงความดีใจนำ รวมทั้งเอฟซียายคนนี้ที่เพิ่นถูกหวยครับ เพิ่นถูกหวยกับเลขฝันบ่าวหน่องที่ว่างูตกใส่เฮือน แต่ว่าเพิ่นซื้อบ่หลายครับ เพิ่นซื้ออายุบ่าวหน่อง 42 ครับ เม็ดเดียว ตัวเดียว อายุ เลขที่บ้านเพิ่นบ่ซื้อ เพิ่นว่า เพิ่นซื้อแต่เลขอายุบ่าวหน่อง 42 เม็ดเดียว ถืกซ้ำ ก็ยังว่าคนเขาดวงดี จั่งใดมันก็ดวงดี มื้อนี้ครับ เพิ่นให้เลขมาครับ เพิ่นบ่ได้บอกนะว่าเลขตัวนี้ต้นสายปลายเหตุมาจากไส แต่ว่าเพิ่นอยากเอามาแบ่งปัน เพิ่นอยากเอามาให้เป็นแนวทาง เพิ่นว่า บ่าวหน่องก็เลยขอบคุณเพิ่น มื้อวานเพิ่นให้มานะครับ เพิ่นให้มาบ่หลายครับ เพิ่นให้มาแค่สามหาง บ่าวหน่องก็เลยอยากเอามานำเสนอ เพื่อได้รับโชคไปนำกัน เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนที่ ถือว่าเป็นคนดวงดีอีกคนหนึ่งนะครับ บ่าวหน่องก็เลยอยากเอามานำเสนอ อยากเอามาแบ่งปัน เพราะว่าถ้าได้โชคมา บ่าวหน่องสิเอามาลงให้เบิ่งเบิดซุคนเลย บัดนี้บ่าวหน่องสิบ่ให้พลาดแม้แต่คนเดียว เพราะว่างวดว่างหั้นบ่าวหน่องก็พลาดมาหลายคนคือกัน งวดนี้บ่าวหน่องสิบ่ให้พลาดเลย บ่าวหน่องสิเอามาลงให้เบิด ผู้ใดให้เลขมา บ่าวหน่องสิเอามาลงให้เบิด คนสิเบิ่งหรือบ่เบิ่งก็ซ่าง แต่บ่าวหน่องสิเอาลง เพราะว่าถ้าเพิ่นถืก เฮาก็สิได้รับโชคไปนำกัน บ่แม่นว่าแต่เอฟซีครับ บ่าวหน่องคือกัน ถ้าผู้ใดให้เลขมา ถ้าเลขตรงใจกับบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ซื้อไว้ครับ บ่แม่นเฉพาะที่เป็นเลขที่บ่าวหน่องเอง ถ้าผู้ใดให้เลขมา ถ้าเลขมันงาม เลขตรงใจบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็สิซื้อไว้ทุกคน ถ้าตรงใจทุกคน บ่าวหน่องก็สิซื้อทุกคนครับ มี 10 คนก็สิซื้อ 10 เลข เพราะว่าหยัง ถ้ามันตรงกัน เพื่อจะได้โชคไปด้วยกันนะครับ มื้อนี้ครับผม ยายสอน ยายสอนนี่เพิ่นอยู่ทางอุบลพุ้นละ ติดกันกับฝั่งลาวพุ้นละ เพิ่นเป็น FC บ่าวหน่องมานานแล้วครับ และเพิ่นก็เคยให้เลขบ่าวหน่องมาหลายเทื่อแล้ว แต่ว่าบ่าวหน่องบ่เคยเอาลงช่อง นี่ครั้งแรกครับที่บ่าวหน่องเอาลงช่อง เพิ่นให้เลขมา บ่แม่นว่าบ่าวหน่อง โอ้ บ่แม่นว่าบ่าวหน่องบ่ซื้อนำเพิ่นเด้ บ่าวหน่องก็ซื้อนำเพิ่นครับ เพราะว่าหยัง เลขมันตรงกันกับบ่าวหน่อง ในหลายๆ งวด มางวดนี้ครับ บ่าวหน่องก็เลยตัดสินใจสิเอามาลงให้เบิ่ง เพราะว่างวดว่าเพิ่นก็ได้ 42 เลขฝันบ่าวหน่อง แล้วก็ 83 เลขของเพิ่นเอง แต่ว่าสามโตเพิ่นบ่ถืก เพิ่นถืกสองโตบนล่าง มางวดนี้ครับ บ่าวหน่องก็เลยสิเอามาให้เบิ่ง เพราะว่าเพิ่นก็ให้มาบ่หลาย เพิ่นให้มาแค่สามหาง เลขที่เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ สามหางครับ เลขคล้ายๆ ตัวเก่าเลย คล้ายจังใดครับ เพิ่นให้มาตัวแรก 73 ตัวที่สอง 58 แล้วก็ตัวที่สาม 97 บ่าวหน่องก็เลยว่า เลยถามเพิ่นนั่นแหละว่า อันยาย เลขนี่คือเลขมาแต่ไส เพิ่นว่ามาแต่ไสมันบ่สำคัญดอก มันสำคัญที่ว่าคนสิสนใจบ่ เพิ่นว่าซี้ <laughs> สุดยอดอีหลีครับเฒ่ายาย เพิ่นก็อายุบ่หลายดอก เพิ่นอายุประมาณ 60 กว่านี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ให้เลขมา นี่ครับ เพิ่นให้มาซี้ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิกลับตัวเลขให้เบิ่ง นี่ครับ เพราะว่าบ่าวหน่องถ่ายกล้องหน้า เดี๋ยวบ่าวหน่องสิกลับตัวเลขให้เบิ่งนะครับเนาะ จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เพื่อได้รับโชคไปนำกันครับผม งวดวันที่ 1 กันยา 65 มีตัวเลขหม่องใดที่ให้มา เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงให้เบิ่งครับ บ่าวหน่องบ่อยากให้พลาดคืองวดว่างหั้น แต่สิ่งที่บ่าวหน่องพลาดแฮง เดี๋ยวบ่าวหน่องสิบอกสู่ฟังอีกครับผม จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ งวดวันที่ 1 กันยา 65 เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปทางไหน เดี๋ยวบ่าวหน่องสิฟ้าวเอาคลิปมาลงให้เบิ่งนะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่โชคและดวงครับ งวดว่างหั้นกะเข้ากันเต็มๆ หลายหม่อง อาจารย์นิรนามกะ เดี๋ยวรอเพิ่นมาก่อนนะครับเนาะ ใจเย็นๆ นะครับเนาะ เอาเลขที่เพิ่นให้มาก่อน เดี๋ยวบ่าวหน่องสิค่อยทยอยทยอยลง จั่งใดก็ฝากกดติดตามช่องบ่าวหน่องนำนะครับ กดติดตามแล้ว กดกระดิ่งนำครับ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ บ่าวหน่อง เพราะว่าถ้าบ่าวหน่องลงคลิปปุ๊บ มันก็จะแจ้งเตือนไปทาง FC บางคนก็ว่า คือบ่เห็นคลิปนี้ ก็เพราะว่ากดติดตาม แต่ว่าบ่กดกระดิ่งจั่งซี้นะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้บ่เห็นคลิป ก็ลองเบิ่งครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องสาวแหม่มนำแน่นะครับเด้อ เพราะว่าเพิ่นได้เลขมา เพิ่นบ่ได้เอามาลงช่องบ่าวหน่องเด้อ เพิ่นก็สิลงช่องของเพิ่นเอง ช่องสาวแหม่มครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามช่องน้องใหม่แน่ เพราะว่าเพิ่นก็ไปหาของเพิ่นคือกัน บ่าวหน่องก็ไปหาของบ่าวหน่อง เพราะว่าบ่าวหน่องเฮ็ดงานครับ เพิ่นก็เลยอยากไปหาตัวเลข บ่าวหน่องก็บ่ขัดใจกันครับ ก็เฮ็ดไปนำกัน แต่ว่าลงคนละช่อง อาจจะบ่ได้ลงช่องบ่าวหน่องทุกตัว อาจสิ เดี๋ยวสิพลาด งวดนั้นมันก็ถืกสามตัวครับ 583 <laughs> คนดวงดีจังวะ เพิ่นน่ะดวงดีครับ รู้สึกว่าช่วงนี้เพิ่นดวงดีมาหลายงวดแล้ว จั่งใดก็คอยติดตามนะครับ ช่องสาวแหม่มนะครับ ฝากกดติดตามให้นำแน่ จั่งใดก็มารอลุ้นกันอีกครับ งวดนี้วันที่ 1 กันยา ก็มันก็อีกหลายมื้อ แม่นอยู่ครับ มันก็อีกหลายมื้อ แต่ว่าคันสิลงจ่อๆ มื้อสุดท้าย เดี๋ยวมันสิลงบ่ทันครับ ผู้ใดให้เลขมาบ่าวหน่องสิลง ผู้ใดให้เลขมาบ่าวหน่องก็สิลง บ่เก็บไว้ครับ เก็บไว้แล้วมันสิบ่ทัน คือสองสามงวดที่ผ่านมา คนให้มาเป็น 10 แต่ว่าลงคลิปบ่ทัน จั่งใดก็คอยติดตามครับว่าบ่าวหน่องสิเอาตัวเลขของไผมาลงแน่นะครับเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณกำลังใจที่มีให้บ่าวหน่องนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามากดติดตาม ที่เข้ามาคอมเมนต์ ที่เข้ามาเบิ่งคลิป ถ้าบ่มี FC ก็คงบ่มีบ่าวหน่องมื้อนี้ ถ้าบ่มีไอ้กบนาก็คงบ่มีบ่าวหน่องในมื้อนี้ครับ คนเฮาอยู่นำกันบ่เคยลืมบุญคุณกันครับ บุญคุณเป็นสิ่งที่มีค่าครับผม เพื่อนก็มีหลายแบบ สิพาเฮาดี สิพาเฮารวย หรือสิพาเฮาทุกข์ หรือสิพาเฮาจน มันอยู่ที่ตัวเฮาเลือกครับผม จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ งวดวันที่ 1 กันยา 65 บ่าวหน่องเป็นกำลังใจให้ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่โชคและดวงนะครับเนาะ เลขสิเข้าหรือบ่เข้าว่ากันบ่ได้ครับ มีหลุดบ้าง เข้าบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม งวดวันที่ 1 กันยา 65 สวัสดีครับ